Match found.
Match found แน่นอนว่าก็ต้องเล่นตัว <laughs> เลือกเร็วมาก <laughs> เลือกเร็วจนน่าเกลียดเลย <laughs> เมื่อวานถามน้องถ้วยฟูเลยพี่ปาระเบิดฆ่าไปได้หลายคนเลยระเบิดเรสนี่คือแบบของชอบพี่เลยแค่ปาระเบิดธรรมดาก็ได้ double kill
A few moments later.
ชิบหายละ
One enemy remaining.
<laughs> แพ้ไหมอย่างเงี้ยแพ้ไหม <laughs> แพ้เฉย <laughs> แม่งเอ้ย <laughs> ทำไมแพ้อะมันก็ยังไม่ได้วางระเบิดไม่ใช่เหรอใช่ไหมทุกคนพี่ไม่ยุติธรรมมะเนี่ย
จะทำให้ร่างกายแหลกสลายสักเท่าไรแต่มันจะทำให้ฉันเปลี่ยนไประเบิดอดีตที่มันอ่อนไหวด้วยความรุนแรงตัวตนที่พ่ายแพ้วิญญาณที่อ่อนแอจะกลายเป็นแค่เพียงเศษของเมื่อวานขึ้นมาจากซากความรักที่สลายฉันลงมือระเบิด